นี่ฮาวสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนเลย วันนี้มาเรียนออนไลน์กับคุณครูหลิน หลินเหล่าชื่อ一起学汉语เรียนภาษาจีนด้วยกันเถอะ一起学汉语เรียนภาษาจีนด้วยกันเถอะ三年级ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ เราจะเรียนในชีตนะคะ ใครมีชีตหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าหน้าอะไรบ้าง เรือจะนำพาพวกเราไปเรียนหนังสือจีนด้วยกัน อ่า กิจกรรมค่ะ หัวต้อง หัวต้องกิจกรรมหน้าเจ็ด เปิดเลยนะคะ อ่า เด็กเตะฟุตบอลนะคะที่เฉียวเตะบอล ที่เฉียวเตะบอลหรือเตะฟุตบอลก็ได้ คนนี้สวยมาก จั่วฟั่น ทำอาหาร จั่วฟั่น ทำอาหารหรือทำกับข้าวก็ได้ โอ้ยสาวน้อยร้องเพลง ช่างเกอร้องเพลง ช่างเกอร้องเพลง กระโดดมาเลยนะ เที่ยวอู่เต้นรำ อ่านอีกรอบนะคะทั้งหมดเลย ที่ฉิวเตะบอล จั่วฟั่นทำอาหาร ช่างเกอร้องเพลง เที่ยวอู่เต้นรำ ยังมีกิจกรรมรออีกนะคะนักเรียนมีความสุข听音乐ฟังดนตรี听音乐ฟังดนตรีจงฮวาปลูกดอกไม้ดูยิ้มฟันขาวเลยตาเสาปัดกวาดอันนี้นอนเนาะนอนแล้วกินอะไรไม่รู้เนาะ看电视ดูโทรทัศน์ มาอ่านอีกครั้งพร้อมกันนะคะ听音乐ฟังดนตรีจงฮวาปลูกดอกไม้ตาเสาปัดกวาด看电视ดูโทรทัศน์ ยังอยู่ที่หน้าเจ็ดนะคะ ในชีตอันนี้เรามาอ่านกันนะคะ ปั้งตามจุดสีแดงนะคะ ปั้ง ยอดเยี่ยม ตัวอย่างประโยคนะคะนี้เหินปัง เธอยอดเยี่ยมมาก อ่านอีกครั้งค่ะ ปัง ยอดเยี่ยม ตัวอย่างประโยคนะคะ你很棒เธอ ยอดเยี่ยมมาก คำต่อไปนะคะ 帅หล่อ ตัวอย่างประโยคค่ะ他好帅เขาหล่อจัง อีกครั้งนะคะ 帅หล่อ他好帅เขาหล่อจัง漂亮สวยงาม ตัวอย่างประโยคนะคะ他真漂亮เขาสวยจริงๆ漂亮สวยงาม他真漂亮เขาสวยจริงๆคำต่อมานะคะ可爱น่ารัก ตัวอย่างประโยคค่ะ学生都可爱นักเรียนล้วนน่ารัก อ่านอีกรอบนะคะ可爱น่ารัก学生都可爱นักเรียนล้วนน่ารัก เรียนจ๋าแล้วมาอ่านคำศัพท์เนาะปัง ยอดเยี่ยมช่วย หล่อ เพียวเลี่ยง สวยงาม可爱น่ารัก เรามาต่อกันที่หน้าแปดค่ะนักเรียน เราไปเที่ยวกันนะคะโหยหวัน โหยหวันไปเที่ยวค่ะ เที่ยวไหนดี การไปเที่ยวเหมือนกับเราไปพักผ่อนเนาะ ซิวสิ พักผ่อน ซิวสิ พักผ่อน โอ้โหเด็กน้อยสองคนเนาะ เห็นหน้าด้านข้างเนาะมีสีฟ้าๆอะไรคะ หายเปียน ริมทะเล หายเปียน ริมทะเลใช่ไหมพื้นหลังเราก็เหมือนหายเปียนไหมสีฟ้าๆเนาะพื้นหลังเราอ่ะ ผู้หญิงก็นอนฟังซาวเบ้าเนาะ อ่าเรามาสนทนากันดีกว่า ยังอยู่ที่หน้าแปดนะคะ ผู้หญิงขว้า บทสนทนา สนทนาอะไรดีคะ คำอะไรดีคะสนทนา ในนี้ A จะถามนะคะ แล้วก็ B จะเป็นฝ่ายตอบ你想喝什么เธออยากดื่มอะไร你想喝什么เธออยากดื่มอะไร ดูรูปแล้วตอบเลยนะคะ เห็นนะเขาค้อนกันนะเขาค้อน หญิงกับชายเนาะ B จะตอบว่า我想喝可乐ฉันอยากดื่มโค้ก我想喝可乐ฉันอยากดื่มโค้กแต่นักเรียนบางคนบอกไม่ไม่ดื่มโค้กนะเราก็มาเลือกกันแล้วกันว่าจะดื่มอะไรดีนะคะ อันนี้อะไรคะนักเรียนสีโกโก้เลยเนาะ ใช่ไหมคะโกโก้แล้วเปล่าคะนักเรียนเรามาดูภาษาจีนกันเนาะ我想喝可可ฉันอยากดื่มโกโก้ อีกครั้งค่ะ我想喝可可ฉันอยากดื่มโกโก้ อ่ะบางคนบอกไม่เอาโกโก้ เรามาดูซิว่ามีอะไรให้น่าดื่มกว่าโกโก้ไหม สิ่งต่อไปเนี่ยจะดื่มทุกเช้าเลยใครเนาะขยันดื่ม โอ้เห็นตัว เอ็ม ไหม อ่ะ บี ตอบอีกแล้วเนาะเปลี่ยนละไม่เอาโกโก้ละ我想喝牛奶ฉันอยากดื่มนมวัว我想喝牛奶ฉันอยากดื่มนมวัว เออนักเรียนก็ได้ของโปรดนะหลายๆอย่างที่อยากดื่มต่อไปนี้ขอเราซื้ออยากดื่มบ้างนะคะ โอ้ยเราจะชอบมาก我想喝茶ฉันอยากดื่มน้ำชา我想喝茶ฉันอยากดื่มชา เรามาดูซิว่าวันนี้จั่วเย่มีอะไรบ้างนะคะการบ้านของเรา ง่ายมากผ้าม่านเปิดแล้วนะ ขั้นลายมือแค่สามคำอ่ะ แล้วก็ส่งภายในวันที่สิบสามเดือนมีนาสองพันยี่สิบสอง ถ้าหนูที่บ้านสามารถพิมพ์ได้ก็เขียนตามรอยและเขียนด้วยตัวเองนะบรรทัดที่สอง ถ้าบ้านหนูไม่สะดวกในการพิมพ์ให้เขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้คำละสิบตัว นะคะข้อหนึ่งคำว่าดื่มใช่ไหมเฮอก็เขียนมาสิบตัว ข้อสองนายที่แปลว่านมก็สิบตัวแปลว่าคุณย่าด้วยนะคำว่านาย คำสุดท้ายคำว่าเย่อร้อน นะคะ พินอินข้างล่างไม่ต้องให้ดูให้หนูสะกดนะคะ ให้หนูอ่านพินอินเล่นๆ แต่ว่ามีประโยชน์เพราะว่าข้อสอบอาจจะมีให้หนูนะ อย่าลืมนะคะนักเรียนบางคนบอกว่าหนูเคยทำไปแล้ว บางคนก็ไม่ทำก็มีนะ เพราะฉะนั้นหนูทำใครที่ไม่มีชื่อในการส่งแต่ละครั้งที่โรงเรียนขอให้ทำส่งเราซื้อนะคะ ใบนี้จะแปะที่คลาสรูมนะคะ เอ่อ ส่วนใครที่ปริ้นออกมาที่บ้าน ใช่ไหมคะ ก็จะเขียนแล้วก็ส่งในคลาสรูมเหมือนกันนะคะใบนี้อยู่ในหน้าสิบของนักเรียนคนที่ปริ้นนะคะ อ่าวันนี้เราก็ เอ่อภาษาจีนเราก็ได้ ไป อ่านหลายหน้าแล้วเนาะ มีตัวอย่างทุกอย่างเลยนะคะนักเรียนทำส่งนะคะ ใบนี้ไม่ยากนะคะแค่สามคำ ส่งภายในวันที่สิบสามเดือนมีนาสองพันยี่สิบสองนะคะ นักเรียนคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะคะ ดูแลร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะฉางฉางสีโซ ล้างมือบ่อยๆ นะคะแล้วไว้เราเจอกันวันที่สอบนะคะสิบสี่ สิบห้าเซี่ยเซี่ยบ๊ายบายใจเจียน
茉莉花。
好一朵美丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠，又香又白人人夸。让我来将你摘下，送给别人家。茉莉花，茉莉花。好一朵美丽的茉莉花，好一朵美丽的茉莉花，芬芳美丽满枝桠，又香又白人人夸。让我来将你摘下，送给别人家。茉莉花，茉莉花。